สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องรถสวยมือสอง by ตุ๊กเพชรยนต์นะคะ ตุ๊กอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นบริษัทที่จำหน่ายรถยนต์มือสมือสองนะคะ คุณภาพดีเกรด A บวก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 เลยนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแห่งนี้ค่ะ วันนี้ตุ๊กมาเอาใจนะคะ ลูกค้าที่ต้องการมองหารถเก๋งราคาประหยัดคุณภาพดีสวยๆ งามๆนะคะ วันนี้ตุ๊กแนะนำคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Attrage นะคะ ทะเบียน สอง ขอไข่ทอทง ห้าศูนย์สามสี่ กรุงเทพมหานคร คันนี้เลยค่ะ สำหรับ Attrage นะคะ สีดำงามๆคันนี้นะคะ ทางบริษัทตั้งราคาไว้เบาๆอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รถสวยนะคะ วิ่งมาแล้วแค่ สี่หมื่นเจ็ดร้อยหกสิบหก กิโลค่ะ ขึ้นชื่อว่าเพชรยนต์นะคะ ไม่เคยทำให้ลูกค้าผิดหวังอยู่แล้วนะคะ เราคัดรถสวยเกรด A คุณภาพดีมาให้ลูกค้าได้เลือกชมกัน โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้า สาม อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกขับรถฟรี เก้าสิบ วัน อย่างที่สองนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน และสุดท้ายนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตก ตำบลไหน อำเภอไหน จังหวัดไหน ทางเราส่งให้ฟรีค่ะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับราชการพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจนะคะ พ่อค้าแม่ค้าตลาดออกได้หมดนะคะ ลูกค้าที่ขับ แกร็บฟู้ดสามารถออกได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจ Attrage สีดำงามๆคันนี้นะคะ ติดต่อตุ๊กมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า นะคะ หรือ add ไลน์ได้ที่ ไอ ดี เค จุด ที โอ โอ เค สอง สาม นะคะ ตุ๊กยินดีให้บริการและให้คำปรึกษาได้ค่ะ สำหรับ Attrage คันนี้นะคะ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะคะ โอ้ย รถยังใหม่อยู่เลยนะคะ ต่อไปตุ๊กจะพามาเยี่ยมชมรอบๆตัวรถเลยนะคะ ค่ะ มาดูที่กระจังหน้าสวยงามวิ้งๆอย่างนี้เลยนะคะ รถของเรานะคะ สภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันค่ะ รับรองรับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ ล้อเป็นล้อแม็กที่มาจากโรงงานเลยนะคะ สภาพรถรอบๆคันสวยๆงามๆวิ่งๆเลยค่ะ ลูกค้าที่สนใจ Attrage คันนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะศูนย์บาทก็สามารถออกรถได้แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อตุ๊กเพชรยนต์ได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาดูห้องผู้โดยสารด้านในกันค่ะ เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ ขั้นบันไดค่ะ เบาะที่ได้เนี่ยเป็นเบาะ ผ้านะคะ ไม่อมความร้อนนะคะ นั่งแล้วไม่อึดอัดสบายมากๆเลยค่ะ รถเล็กกระทัดรัดนะคะ แต่ไม่ทำให้เราอึดอัดเลยนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Attrage คันนี้นะคะ สองขอไข่ทอทงห้าศูนย์สามสี่กรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อตุ๊กตาเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า ค่ะ ตุ๊กยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ อย่าลืมเข้ามาปรึกษาเราหรือเข้ามาดูรถได้ที่เพชรยนต์ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ อยู่ย่านมีนบุรีนะคะ ท่านจะได้ดูรถคันใหม่ๆกิ๊บๆคันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช anel ของเรานะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดทุกอย่างที่มีอะค่ะ กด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 ให้หมดเลย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ตุ๊กรีวิวรถต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ